สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราพามาดูโครงการคอนโดเปิดใหม่ที่บางแสนกันนะ จะบอกว่าที่เนี่ยปังมากเขาเนรมิตชายหาดส่วนตัวไว้ในโครงการเลย เป็นที่แรกที่เดียวในบางแสนนะ และที่สำคัญคืออยู่ติดรั้วมอบูรพาเลยราคาเริ่มต้นแค่ หนึ่งจุดห้าเก้า เอง จะบอกว่าราคาทั้งหมดเนี้ยเขาให้เฟอร์นิเจอร์ built-in จัดเต็มทั้งห้องเลยนะ คุ้มมาก
นี่ฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่โครงการ Kave COCO Bangsaen นะครับ จะอยู่ติดกับถนนหลักเส้นลงหาดบางแสนเลยทุกคนเดินทางสะดวกมาก
จะบอกว่าโครงการนี้เขาใหญ่มากนะทุกคนอยู่บนพื้นที่กว่า แปด ไร่เลย แล้วเขาจะมีทั้งหมด สี่ อาคารนะ เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ยูนิต ก็ตกอาคารประมาณ สองร้อย กว่าห้องเนาะ คืออยู่ได้แบบสบายๆ ไม่แออัดเลยอะนี่เดี๋ยวเราจะพามาดูห้องตัวอย่างกันนะทุกคน ห้องเนี้ยที่เราพามามันจะเป็นห้อง one bedroom exclusive นะ ห้องเนี้ยเขาจะอยู่ที่ขนาดประมาณ ยี่สิบห้า ตารางเมตรเนาะเธอเนาะ
ใช่ คืออยู่ได้แบบสบายๆเลยเนาะเอาจริง
ใช่ เข้ามาก็จะเจอกับห้องนั่งเล่นก่อนนะ แล้วเฟอร์นิเจอร์ built-in อ่ะเขาแถมให้เกือบทุกอย่างเลยนะ เข้ามานี่แถมนี่เลยตู้รองเท้าเธอ คือเราสามารถใส่รองเท้าหรือว่าจะตกแต่งของด้านบนก็ได้เนาะ แล้วก็มีกระจกให้ด้านนอกแบบนี้ด้วย
ใช่ อันนี้เป็น built-in นะที่เห็นอยู่เนี่ยเนาะ
ใช่ แล้วโซฟาเขาก็มีแถมให้นะ แต่ของจริงจะแถมเป็นสีเทาเนาะ ชั้นวางทีวีก็มีให้ด้วย แล้วนี่เขาแถมแอร์สองตัวนะ ถ้าซื้อห้องเนี้ย ก็จะมีหนึ่งตัวอยู่ห้องนั่งเล่นเนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งอยู่ในห้องนอน
ใช่
แล้วพื้นที่ข้างโซฟาก็ยังมีเหลือนะทุกคน เราจะสามารถทำเป็นโต๊ะทำงานหรือว่าตั้งโต๊ะกินข้าวก็ได้เนาะ สองตัวแบบนี้ก็ได้เลย
ใช่ สบายๆอ่ะนี่อยู่ติดกับห้องครัวแบบนี้เลยเนาะ
ใช่
นี่และอันนี้คืออยากให้ดูมากครับ เป็นห้องนอนที่กว้างมากทุกคนสำหรับคอนโดเนาะ
เตียงอันเนี้ยเขาให้ด้วยนะ ฐานรองเตียงแบบเนี้ยเขาให้เราเลย จะมีช่องแบบข้างล่างด้วยเนาะ เผื่อใครจะแบบทำเป็นที่เก็บของ
ใช่ แต่ที่นอนเขาไม่ได้ให้นะ ให้แต่เตียงเนาะให้
ใช่ ให้ฐานรองเตียง
ใช่ ใช่ใช่
นี่แล้วข้างๆเตียงเขาจะมีตู้เสื้อผ้าทำเป็น walk in closet ไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วนะ ประตูเขาจะเป็นบานเลื่อนแบบนี้เลยนะ
ใช่ทำ built-in ไว้ให้เสร็จเลยเนาะ
ใช่ แค่ลากกระเป๋ามาเขาอยู่ได้แล้วอ่ะ
อยู่ได้จริงนี่แล้วก็อยู่ติดกับห้องน้ำเลยนี่เข้าไปก็จะเป็นห้องน้ำนะฮะ อันนี้ให้ดูแบบเรียวๆเนาะ ที่นี่เขาจะใช้เป็นคอตโต้เนาะ สุขภัณฑ์จะมีเป็นอ่างล้างหน้านะครับ แล้วก็เป็นเอ่อชักโครกเนาะ
ใช
แล้วก็จะมีเป็น
่
American Standard เป็นที่อาบน้ำ
แล้วที่ชอบอย่างก็คือเขาจะกั้นโซนเปียกโซนแห้งไว้ชัดเจนเลยนะ อย่างโซนอาบน้ำเขาจะมีประตูปิดให้แบบนี้ด้วย
อันนี้คือเขาทำไว้ให้แล้วนะ
ใช่ แล้วสุขภัณฑ์ของเขาก็ใช้ American Standard นะ พวกฝักบัวอะไรแบบนี้
อ่า
แล้วห้องน้ำของที่เนี่ยเขาสามารถเข้าได้สองฝั่งนะทุกคน คือสามารถเข้าได้จากฝั่งห้องนอนหรือฝั่งห้องนั่งเล่นก็ได้ เผื่อว่าใครอยู่กันสองคนเนาะ ถ้าอีกคนนอนอีกคนก็สามารถเข้าจากห้องนั่งเล่นได้เลย
ใช่ นี่นี่ อันนี้คือตู้เสื้อผ้าเนี่ยที่ทะลุไปห้องนอนเนาะ แล้วก็ออกมาทางนี้ได้เนาะ
ใช่ ถ้าเป็นห้องจริงเขาก็จะมีประตูให้นะ และอันเนี้ยของจริงก็จะมีประตูให้เหมือนกัน เผื่อว่าใครนอนอยู่แบบไม่อยากให้ใครรบกวนเนาะ
ใช่ นี่ครับ และที่จุดเด่นของที่นี่เลยนะ จะเป็นบานหน้าต่างแบบเต็มบานแบบนี้เลย บานกระจกเนาะ
ใช
มองวิวได้แบบชัดเจนมากทุกคน
่ เผื่อหรือว่าถ้าใครอยากเปิดหน้าต่างออกไปเขาก็มีเป็นบานกระจกแบบนี้นะ
นี่เป็นบานกระทุ้งเนาะอ่าเปิดออกไปสูดอากาศได้นิดนึงเนาะ
ใช่ เผื่อใครอยากซื้อไว้ลงทุนนะทุกคนที่เนี่ยเขาจะมีทั้งโซนด้านนอกและก็ด้านในนะ ถ้าโซนด้านในอ่ะก็จะเห็นวิวส่วนกลางเนาะ แต่ถ้าโซนด้านนอกอ่ะราคาจะ drop ลงมากว่าด้วย เผื่อว่าแบบปล่อยเช่าอย่างเงี้ยราคาก็ถูกลงอีกนะ
ใช่ ต้นทุนก็จะถูกลงหน่อยเนาะ
ใช่
ถัดจากห้องนั่งเล่นนะครับ ข้างๆห้องนอนเนาะ ก็จะเป็นห้องครัวเนาะตรงนี้เนาะ
ใช่ แล้วที่เห็นตรงเนี้ยทั้งหมดอ่ะเขาแถม built-in ให้หมดเลยนะ ทั้งชั้นลอย ชั้นวางของแล้วนี่ ฮูดดูดควันเขาก็แถมให้เตาไฟฟ้าเขาก็แถมให้ ตรงนี้ก็จะมีลิ้นชักอะไรสามารถเก็บของได้นะ ตู้ตรงนี้ก็คือแถมให้หมด ซิงค์ล้างจานก๊อกน้ำอะไรคือให้หมดเลยอ่ะเธอ เอาจริงๆเข้ามาอยู่ได้เลยนะเนี่ย
ใช่และที่ชอบนะครับเขาจะมีเป็นประตูบานเลื่อนแบบนี้ทำให้ด้วยนะเผื่อใครทำกับข้าวนะครับกลิ่นก็จะไม่ออกมารบกวนข้างนอกเนาะ
ใช่ จริงๆอ่ะเราแค่ลากกระเป๋ามาก็เข้าอยู่ได้เลยนะ แล้วห้องครัวที่เนี่ยเขาจะติดกับระเบียงด้วยนะทุกคน เขาจะทำประตูกั้นให้เราแบบชัดเจนเลย คือข้างนอกอ่ะเขาจะมีเป็นปลั๊กเป็นก๊อกน้ำให้เผื่อว่าใครจะเอาเครื่องซักผ้ามาตั้งเนาะไว้ตากผ้าก็ได้
ใช่นี่จะมีปลั๊กปลั๊กให้เต้าหนึ่งเนาะแล้วก็มีก๊อกนงก๊อกน้ำทำให้หมดแล้วอ่ะ
ใช่ ใช่แล้วเพดานเขาก็สูงด้วยนะเนี่ยเนี่ย
สูงมากดูนู่นอ่ะ
แล้วที่นี่เขาก็จะมีห้องตัวอย่างให้เราดูอีกสอง type นะทุกคน เป็นห้องที่ใหญ่ขึ้นก็คือทุกอย่างใหญ่หมดเลย ห้องนั่งเล่นก็ใหญ่ขึ้น ห้องนอนก็ใหญ่ขึ้น ห้องน้ำก็ใหญ่ขึ้น และที่สำคัญคือห้องครัวใหญ่มาก แล้วเขาจะมีเป็นมุมโต๊ะทำงานเพิ่มให้ด้วยเนาะ เป็นห้องทำงานเนาะเธอเนาะ
ใช่
ส่วนห้องอีก type หนึ่งอ่ะก็จะเป็นขนาดเริ่มต้นนะทุกคน ราคาก็จะเบาๆหน่อยเหมาะสำหรับแบบเผื่อใครอยู่คนเดียวเนาะ ราคาสบายๆเลย แล้วอันนี้คืออยากให้ดูมากทุกคน พื้นที่ส่วนกลางของจริงเขาว่าจัดเต็มกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตรเลยนะ เขาจะมีสระว่ายน้ำทั้งหมดสองสระนะทุกคน แล้วเขาก็จะแบ่งออกเป็นสามโซนเนาะ
ใช่
ใครที่อยากอาบแดดนั่งเมาส์มอยชิลๆกับเพื่อนนะ โซน island นะเขาจะเนรมิตชายหาดส่วนตัวไว้ให้เราเลย หรือถ้าใครที่ชอบว่ายน้ำนะโซน lap pool เขาจะมีสระว่ายน้ำยาว สี่สิบห้า เมตรอะว่ายกันได้ยาวๆเลยแถมมีสไลเดอร์ให้ด้วยนะ แล้วที่สำคัญนะ ถ้าใครเป็นสายปาร์ตี้เขาจะมี pool bar ให้ด้วยนะ เผื่อว่าใครอยากมานั่งชิลๆเนาะ แล้วยังไม่หมดแค่นี้นะทุกคน ส่วนกลางเขายังมีในตัวอาคารด้วยนะ ทั้งห้องคาราโอเกะ ห้องดูหนังฟังเพลง meeting room บอร์ดเกมหรือว่า co-working zone นะ ที่พูดมาคือแค่น้ำจิ้มนะ จริงๆแล้วรวมพื้นที่ส่วนกลางเขากว่า ห้าสิบ กิจกรรมเลย
และพื้นที่จอดรถของเขานะครับประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยฮะรวมจอดซ้อนคันและยังมีที่จอดมอเตอร์ไซค์ที่จอดชาร์จ อี วี Station ให้ด้วยครับทุกคน
ระบบรักษาความปลอดภัยที่เนี่ยมีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ มี ซี ซี ที วี ทั่วโครงการ มี digital door lock ห้า ระบบ มี key card access แล้วก็มีลิฟต์ล็อกชั้นด้วยนะ ที่สำคัญคือมีรปภดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ใครที่กำลังมองหาคอนโดแถวบางแสนนะทุกคน เข้ามาชมห้องตัวอย่างที่โครงการกันได้เลยนะ หรือว่าถ้าใครที่อยากซื้อเพื่อลงทุนนะ แนะนำเลยว่าที่เนี่ย demand เขาเยอะมาก ทั้งนักศึกษาทั้งคนทำงานในโซนบางแสนนะ แล้วที่สำคัญคือยังใกล้โรงพยาบาลใกล้โรงเรียนใกล้ห้างสรรพสินค้าด้วยเดินทางก็สะดวกนะ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นเยอะด้วยนะ เผื่อใครสนใจเดี๋ยวเราทิ้งรายละเอียดไว้ให้ใต้โพสต์เนาะ คลิปหน้าจะพาไปกินไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมติดตามนะวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย
หิวแล้วดิหิวแล้วดิ
<laughs> ไป